ช่วงนี้ก็ถือว่าเลยปีใหม่มาแล้วช่วงที่จะใกล้มาฮอดนี่ก็คือเป็นช่วงของสงกรานต์นะคะหนึ่งในพื้นที่ที่หลายคนไปเที่ยวก็คือแก่งสะพือ
ครับ
นะคะอยู่ที่อำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานีปีนี้เพิ่นบอกว่าสิได้มีการเล่นน้ำแน่นอนซึ่งทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเพิ่นมีการลงพื้นที่นะคะไปเบิ่งนะคะความพร้อมและก็ติดตามการบริหารจัดการน้ำอยู่ที่เขื่อนปากมูลอำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีเพื่อที่จะเตรียมจัดงานมหาสงกรานต์ที่แก่งสะพือเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวและก็กระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่ของจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ โดยที่บริเวณเขื่อนปากมูลอำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีว่าที่พันตรีอดิศักดิ์น้อยสุวรรณผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเพิ่นก็ลงพื้นที่ไปนะคะพร้อมกับนายอุทัยอารัมสัจจากูลนายอำเภอสิรินธร และก็ว่าที่ร้อยตรีมนต์สง่าลีลาศสง่างามหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดอุบลราชธานีลงพื้นที่ไปมองนี้ล่ะค่ะไปเขื่อนปากมูลไปติดตามการบริหารจัดการน้ำในการเตรียมความพร้อมสำหรับการจัดงานมหาสงกรานต์ที่แก่งสะพืออำเภอพิบูลมังสาหารในห้วงเดือนเมษายนซึ่งกะใกล้จะฮอดแล้วเพื่อให้เกิดการส่งเสริมเรื่องของการท่องเที่ยวและการกระตุ้นเศรษฐกิจภายในจังหวัดซึ่งก็มีนายไพรวันวิเวกวินหัวหน้าแผนกความปลอดภัยอาชีวอนามัยและก็สภาพแวดล้อมในการเฮ็ดงานการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยกองโรงไฟฟ้าเขื่อนสิรินธรเพิ่นก็มีการรายงานถึงสถานการณ์ของน้ำในปัจจุบันนี้ซึ่งท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเพิ่นก็บอกว่าการลงพื้นที่ในเทื่อนี้เป็นการติดตามการบริหารจัดการน้ำที่เขื่อนปากมูลให้พื้นที่แก่งสะพืออำเภอพิบูลมังสาหารในห้วงเดือนเมษายนสิได้มีหินโผล่ขึ้นมาเหนือน้ำสามารถเล่นน้ำสงกรานต์ได้ตลอดทั้งเดือนนะคะและก็เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจนอกจากนี้แล้วการบริหารจัดการน้ำโดยการระบายน้ำที่เกิดขึ้นจะต้องบ่กระทบในเรื่องของการอุปโภคบริโภคของประชาชนซึ่งการดำเนินการในช่วงเดือนเมษายนก็จะคงระดับน้ำให้อยู่ที่หนึ่งร้อยหกเมตรเหนือระดับน้ำทะเลปานกลางโดยเป็นผลมาจากการที่จังหวัดได้มีการประชุมการบริหารจัดการน้ำของจังหวัดอุบลราชธานีภายใต้ความร่วมมือของประชาชนและก็พี่น้องเครือข่ายทั้งหมดที่มีการยืนยันไปเป็นแนวทางเดียวกันนั่นเองซึ่งล่าสุดตอนนี้ระดับน้ำที่เขื่อนปากมูลก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดจุดแปดห้า เมตรเหนือระดับน้ำทะเลปานกลางนั่นเองค่ะก็ถือว่าเป็นการไปเบิ่งเรื่องของระดับน้ำนะคะเมื่อมีการเปิดเขื่อนปากมูลไปนะคะก็จะเห็นแก่งสะพือ
ครับ
นะคะแก่งสะพือก็จะเห็นโขดหินต่างๆก็ถือว่าเป็นการเปิดฤดูการท่องเที่ยวในงานมหาสงกรานต์ที่พิบูลมังสาหารนั่นเอง
ครับ
นะคะซึ่งปีที่แล้วก็ถือว่ากระแสตอบรับจากนักท่องเที่ยวนี่หลายอีหลีนะคะและก็เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจพี่น้องประชาชนก็ได้ขายของนำนะคะ
ครับ